สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ สุขสันต์กับชีวิตใหม่ เป็นคนใหม่ในพระคริสต์กันเถอะ ในฐานะคริสเตียนเราได้รับการเปลี่ยนแปลงจากภายใน ได้บังเกิดใหม่ในวิญญาณ และกลายเป็นสิ่งทรงสร้างใหม่ในพระคริสต์ เราเป็นวิญญาณใหม่ที่เกิดจากวิญญาณนิรันดร์ของพระเจ้า มีใจใหม่ และอาศัยอยู่ในร่างกายที่ได้รับการชำระจนสะอาดหมดจดแล้ว พระเจ้าสามารถเข้ามาอาศัยอยู่ในวิญญาณของเรา เราได้เป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมอย่างสมบูรณ์เหมือนพระคริสต์ เราได้เป็นคนใหม่ มีชีวิตใหม่ในพระคริสต์ ไม่ได้เป็นคนบาปอีกต่อไปแล้ว ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดได้บอกว่า ฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ บังเกิดใหม่ สิ่งเก่าๆทั้งหมดได้ล่วงไป สูญสิ้นไป ได้ตายไปแล้ว จงมองให้เห็นเถิด ทุกสิ่งทั้งหมดเป็นใหม่ทั้งสิ้น ดังนั้นคริสเตียนแท้ที่ได้บังเกิดใหม่แล้ว จึงไม่ได้เป็นคนบาปที่พยายามทำความชอบธรรม แต่เราเป็นผู้ชอบธรรมที่บางครั้งอาจทำบาปได้ อย่างไรก็ตามการกระทำบาปไม่ได้กำหนดตัวตนของเราอีกต่อไป เพราะเราได้รับการอภัยบาปทั้งหมดแล้ว การกระทำบาปจะส่งผลต่อชีวิตของเราที่ดำเนินอยู่ในโลกนี้เท่านั้น ไม่สามารถที่จะทำให้เราผู้เป็นคนชอบธรรมแล้ว กลายเป็นคนบาปได้ แต่พระธรรมโคโลสีบทที่สองข้อที่ สิบสามถึงสิบสี่ ได้บอกว่า และท่านทั้งหลายซึ่งก่อนเชื่อนั้นได้ตายอยู่แล้วทางวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นบาป อยู่ในบาปจึงทำบาป คือการละเมิดกฎทั้งหลายของพระเจ้า และโดยการไม่ได้เข้าสุนัตในเนื้อหนังของพวกท่าน ตอนนี้ท่านรับเชื่อในข่าวดีแล้ว พระเจ้าได้ทรงทำให้พวกท่านมีชีวิตบังเกิดใหม่ในพระคริสต์เช่นเดียวกันกับเรา และได้ทรงให้อภัยในการละเมิดกฎทั้งหลายของพวกเรา พระองค์ทรงยกเลิกกฎแห่งการกระทำตามธรรมบัญญัติที่ได้บันทึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติ ซึ่งมีระบุไว้ว่าเราต้องทำตามทุกจุด ทุกขีด ทุกข้อในหนังสือบทบัญญัติอย่างสมบูรณ์ครบถ้วน ไม่มีการละเมิดเลยแม้จุดจุดเดียว กฎแห่งการกระทำนี้จึงเป็นศัตรูต่อต้านชีวิตเรา คอยกล่าวโทษเราว่าเราทำผิดกฎ ละเมิดกฎ คือทำบาป ต้องได้รับโทษ คือความพินาศในวิญญาณ เพราะมนุษย์เราไม่สามารถทำได้ครบถ้วนสมบูรณ์ บริบูรณ์ดีพร้อมตามบัญญัตินั้นได้ โดยไม่ละเมิดเลยแม้แต่จุดเดียว พระองค์ได้ทรงเอาหนังสือธรรมบัญญัตินี้ตรึงไว้แล้วบนไม้กางเขน เพื่อว่าการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน จะได้เป็นตัวแทนของเรามวลมนุษย์ในการตายจากชีวิตเดิม ร่วมกับพระองค์จากชีวิตเดิมซึ่งเป็นหนี้บาปต้องชดใช้เวรกรรมอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำตามบทธรรมบัญญัตินี้ เราคริสเตียนจึงได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง บริสุทธิ์ ดีงาม สมบูรณ์กับพระเจ้าเสมอ ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ หนึ่ง ได้บอกว่า เหตุฉะนั้นบัดนี้จึงไม่มีการลงโทษ กล่าวโทษใดๆ แก่บรรดาผู้ที่อาศัยอยู่ในพระเยซูคริสต์ เปิดใจรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากบาป พระเจ้าทรงประทานใจใหม่แก่เรา และเขียนกฎของพระองค์ไว้ในใจของเรา ในพระธรรมฮีบรูบทที่ แปด ข้อที่ สิบ ได้บอกว่า นี่คือพันธสัญญาที่เราจะทำกับพงศ์พันธุ์อิสราเอลหลังจากสมัยนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ เราจะใส่บทบัญญัติของเราในจิตใจของพวกเขา จารึกบนหัวใจของพวกเขา เราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขา และพวกเขาจะเป็นประชากรของเรา ดังนั้นโดยธรรมชาติของใจใหม่นี้ เราจึงมีความปรารถนาในใจที่จะดำเนินชีวิตตามความต้องการของพระองค์ ตามพระวิญญาณ และแสดงผลของพระวิญญาณที่สถิตอยู่ภายในออกมาเป็นการกระทำ แม้ว่าเราจะเผชิญกับการทดลองและความท้าทาย การล่อลวง การชักจูงของระบบโลกให้ทำบาป แต่เราสามารถพึ่งพาพระคริสต์ในตัวเรา เพื่อให้เรามีชัยชนะเหนือบาป และดำเนินชีวิตในความชอบธรรมที่พระองค์ประทานให้เราแล้ว ซึ่งบางครั้งเรายังถูกล่อลวงให้หลงเชื่อ และอาจกระทำตามระบบของโลกนี้ ตามกิเลสตัณหาของเนื้อหนังของโลก ที่มันพยายามที่จะส่งความคิดล่อลวง ชักจูงให้เรากระทำในสิ่งที่ในใจของเราไม่ต้องการกระทำ แต่มันก็ไม่สามารถทำให้เรากลายเป็นคนบาปได้เลย เพราะวิญญาณ ใจ และร่างกายของเราได้ถูกปกคลุมไปด้วยพระสิริของพระคริสต์แล้ว และเป็นวิหารเป็นที่ประทับของพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับคือชีวิตใหม่ในพระคริสต์ซึ่งเป็นของมนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับจากพระเจ้า พระเจ้าอวยพรครับ